สวัสดีจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ข่าวที่ดังที่สุดก็คือข่าวที่ประเทศสวีเดน จะจ่ายเงิน 350,000 โครน หรือเป็นเงินประมาณ 1 ล้านบาทนะคะ ให้แก่ผู้ที่อพยพที่สมัคร ที่ผู้ที่อพยพมาอยู่ประเทศสวีเดนสมัครใจกลับประเทศตัวเองเนาะ ตอนนี้ถ้าผู้ใดอยากกลับประเทศตัวเองนะคะ หรือว่าผู้อพยพหรือว่าผู้ขอลี้ภัยทางการเมืองเนาะ เพราะว่าที่เขามาส่วนมากจะเป็นพวกที่มีสงครามกลางเมืองหรืออะไรประมาณนั้นเนาะ ตอนนี้นโยบายออกมาจ่ายอยู่ที่ 350,000 หรือคิดประมาณ 1 ล้านบาทไทยเนาะ เพื่อจะให้ผู้ที่อพยพกลับไปสู่ประเทศตัวเอง แต่ว่าในส่วนของแม่น้อยตอนนี้ก็ได้ยินข่าวออกมาจั่งซี้ รัฐบาลประกาศออกมาประมาณนี้ แต่ยังบ่รู้ว่าในผลของการปฏิบัติ แล้วก็การสมัครใจที่จะกลับไปนะ จะมีมากน้อยแค่ไหน แต่ตอนนี้เป็นข่าวดังทั่วโลกแล้วเนาะ ก็เป็นการที่ว่าข่าวดังทั่วโลก เพราะว่าส่วนมากผู้ที่เพิ่นขอลี้ภัย หรือว่าพวกอพยพเนี่ย คือเพิ่นมีสงครามกลางเมืองเนาะ ในส่วนของคนไทยเฮานี่บ่มีผลกระทบดอกค่ะ เพราะว่าเฮาเป็นผู้ที่สามีเชิญโตมาอยู่อาศัยค่ะ แบบอันนึงถ้าผู้ลี้ภัยหรืออิหยังนี่ เขาจะเอิ้น invandrare ถ้าเป็นพวกเฮานี่มันสิเป็น inbjudna เนาะ ซึ่งแม่น้อยออกภาษาสวีเดนบ่ค่อยเก่ง แต่ถ้าแปลภาษาไทยคือผู้หนึ่งมาอาศัยอยู่นำสามี ซุมเฮานี่สิมาอาศัยอยู่นำสามี เฮามีสามีรองรับในส่วนหนึ่งหลายๆอย่าง แต่ผู้ที่เพิ่นลี้ภัยมาหรืออพยพมานี่ก็คือต้องมีการช่วยเหลือทางด้านการเงิน การอยู่ การอาศัย หลายๆอย่าง ซึ่งผู้ที่อพยพมาก็มีทั้งหลากหลายศาสนา หลากหลายสัญชาติ วัฒนธรรมการกินการอยู่ก็จะไม่เหมือนกัน ทุกๆที่มันย่อมมีปัญหาแหละนะคะ ทุกๆที่มันมีปัญหาแหละ แต่ถ้าให้แม่น้อย ถ้าถามในโตแม่น้อยว่าคิดเห็นจั่งใด แม่น้อยบ่ขอออกความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ถ้าพูดว่าในฐานะที่แม่น้อยเคยอยู่ในสมัยของเขมรแตก หรือว่าสงครามของเขมร แล้วก็ล้นมาอยู่ฝั่งไทยเฮาเนาะ แล้วก็มีการสู้รบกันนั่น แม่น้อยว่าบ่มีไผอยากแตกบ้านแตกเมืองมา ถ้าอยู่ถิ่นฐานเจ้าของแล้วมีความสุข เพราะว่าตอนนั้นแม่น้อยก็เป็นสาวแล้ว แม่น้อยก็ฮู้อยู่ว่าสภาพของการอพยพมามันลำบาก หนีตายมา เขาต้องพลัดพรากครอบครัว บางคนมาจั่งซี้ เกาะแขนกันมาจั่งซี้ อันตอนหนีตายหนีลูกกระสุนน่ะ มันคือมันบ่มีผู้ใด <coughs> มันบ่มีผู้ใดแบบสิจับแขนกัน แล้วก็ไปพร้อมกันทั้งครอบครัวได้ บางคนก็หลุดกันนะ บางคนลูกเล็กเด็กแดงหลุด เขาก็ลากกันมา เพราะว่าต่างคนต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มาถึงหม่องที่มีจุดพักพิง อย่างแถวบ้านแม่น้อยนี่ แถวภูเขาทางบ้านแม่น้อยนี่ แถวเลยน้ำตกขึ้นไปนี่ ก็มันมีค่ายอพยพหลายค่ายเนาะ ผู้ใดก็อยากอยู่ ถ้าให้เลือกได้ ผู้ใดก็อยากอยู่บ้านเกิดเจ้าของ บ้านเกิดหนึ่งแหละ บ่ต้องมาดิ้นรนเรื่องภาษา บ่ต้องมาเปลี่ยนวัฒนธรรมการกิน บ่ต้องมาดิ้นรนเรื่องเรียนรู้ภาษา การสื่อสาร วัฒนธรรม บ่ต้องมาดิ้นรนแบบมันยากเด้กับอากาศ แต่ว่าเมื่อมันเหตุจำเป็น เมื่อมีเหตุจำเป็นทุกคนก็ต้องหนีตาย ทุกคนก็อยากเอาตัวรอด ต่อให้เฮาอยู่ในประเทศของเฮาเอง สมมุติว่าถ้าเฮาป่วย หรือเฮารถล้ม หรือประสบอุบัติเหตุจั่งซี้ เฮาก็ยังบ่อยากตาย เฮาก็ยังดิ้นรนอยากรักษาเฮาให้มันหาย แม่นบ่ ก็เหมือนกันแหละ พี่น้องทุกคนก็มีความเดือดร้อนทุกคน แม่น้อยเข้าใจ เข้าใจดี แล้วก็บางประเทศมันก็ยังแบบว่าสงครามกลางเมืองมันก็ยังบ่ทันได้ เขาเอิ้นหยัง มันยังบ่ได้ซาหรือมันบ่ได้ยุติเนาะ บางคนก็สิต้องคิดว่า หนีตายมาแล้วสิให้กลับไปหม่องเก่าเพื่อกลับไปตายบ่ หลายคนต้องคิดแบบนี้ แต่เฮาก็ได้แค่เบิ่งข้างนอก ในส่วนตัวของแม่น้อยนี่คือถ้าเบิ่งข่าว ฟังข่าวอยู่ข้างนอกค่ะ ในส่วนนี้มันจะออกความคิดเห็นบ่ได้ เพราะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แล้วมันก็เป็นอีกหลายๆ อย่าง แต่ถามว่า ตอนแม่น้อยมาประเทศสวีเดนใหม่ๆ นี่ คนประชากรของประเทศสวีเดนจริงๆ นี่มีแค่ ตอนที่แม่น้อยมาใหม่ๆ แล้วก็มาเรียนนะ เขาบอกว่าประชากรสวีเดนจริงๆ มีอยู่ประมาณไม่ถึง 12 ล้านคนเนาะ ตอนแม่น้อยมานะ อันนั้นหมายถึงว่าตอนแม่น้อยมา แม่น้อยมาก็ 18 19 ปี มันก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาหลาย เพราะว่ามันเป็น เฮามา อย่างพวกเฮาก็ พวกคนไทยเฮานี่ก็มา เพราะเฮามีสามีอยู่นี่ มีแฟน มีคู่ฮักอยู่นี่ บางคนมาก็เอาลูกเอาเต้ามาจั่งซี้เนาะ มันก็สิเป็นครอบครัวขยาย และครอบครัวมันก็สิขยายขึ้น แล้วก็บางคนไปเฮ็ดงานต่างประเทศ ก็ได้แฟนต่างประเทศมาจั่งซี้ แม่นบ่ล่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นผู้ลี้ภัยนี่แหละ หรือว่าผู้อพยพนี่แหละหลาย ตอนสมัยแม่น้อยมาสวีเดนใหม่ๆ มันทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าอยู่มาก มันน่าอยู่ มันธรรมชาติ มันเงียบ มันเงียบสงบอีหลี มันเงียบสงบมากจนที่ว่าแบบว่า อุ้ย ดีใจได้อยู่ประเทศที่ ห้าประเทศที่น่าอยู่ที่สุดเนี่ยนะ ของโลกนะ ห้าประเทศของโลกหรืออีหยังนี่แหละที่น่าอยู่ที่สุด ประเทศสวีเดนนี่จะขึ้นอันดับหนึ่ง แต่มันก็บ่มีข่าวอาชญากร อาชญากรรมมากมาย มันบ่มีเผาเมือง บ่มีหยังเนาะ แต่เมื่อคนเข้ามาอยู่หลายแล้ว เฮาก็ต้องเข้าใจว่าความคิดหรือพื้นฐานภายใต้ความคิด หรือแนวที่เขาปลูกฝังมาในสมองมันบ่คือกัน มันก็อาจจะมีส่วนหนึ่งตรงนั้นนำ แล้วก็หลายๆ อย่าง ซึ่งมันก็เว้ายากเนาะ ตอนนี้อ่ะออกไปข้างนอกก็ย้านเด้ เราไม่รู้เราจะซวยตรงไหนเมื่อไหร่ นั่งกินข้าวอยู่ในร้านอาหารเขายังย่างเข้ามายิง ยิงแล้วยังจับบ่ได้หยังจั่งซี้หรือว่า ไปยืนอยู่ข้างนอกจั่งซี้ก็ถูกจี้ เอาเงินบ่มีเงินก็จี้เอาบัตร ATM หรือบางคนก็ให้โอนผ่านโทรศัพท์จั่งซี้โดยมากก็ในเมืองแม่ไหย่น้อยนี่คนเฒ่าก็โดนไปหลายนะคนเฒ่าๆนี่ก็โดนไปหลายนะคะ ซึ่ง มันบ่เคยมีมันก็มีเนาะเฮาก็บ่ได้ว่ามาจากฝั่งที่เพิ่นมาอาศัยหรือเฮามาอาศัยแต่ ความขัดแย้งมันเกิดหมดแหละขนาดในครอบครัวมันยังขัดแย้งประสาหยังเนาะระดับประเทศมันสิบ่มีความขัดแย้งขนาดในครอบครัวเฮามี 3-4 คนก็ยังขัดแย้ง คนเฮามันคิดบ่คือกันความขัดแย้งมันก็จะบ่เหมือนกันความคิดก็บ่คือกันอยู่แล้วเนาะ อาจสิว่าเดี๋ยวแม่น้อยตกข่าวไม่ได้ว่าได้ตกข่าวดอกค่ะข่าวมันเพิ่งออกมาบ่กี่วันนี่เองก็เลยแบบ เบิ่งบ่ฮู้ว่าเขาสิเอาจั่งใดหรือได้ผลตอบรับหรือการตอบรับหรือว่าการตอบสนอง ของผู้ที่สมัครใจที่สิกลับประเทศน่ะมีไหมหรือยังไงเนาะเฮาก็ยังบ่รู้ก็เลยต้องรอดูผลก่อน ที่แน่ๆคือชีวิตพวกเฮาต้องเดินต่อไป ถ้าบ้านเราประเทศเรามันสงบสุขเขาก็บ่หนีตายมาดอกคือจั่ง ตอนแม่น้อยอยู่ขุนหาญนั่นแหละ ซั่นสิมีสงครามกลางเมืองซั่นประเทศที่ นั่นก็ยังมีสงครามกลางเมืองเนาะ ประเทศไทยเราถือว่าดีที่สุดแล้ว ไม่ได้ตกอยู่ภายใต้อำนาจของใคร กษัตริย์ไทยเฮานี่ก็ เป็นผู้ที่เสียสละสูงสุดอยู่ไหน แนวคิดของการเรียนประวัติศาสตร์เนาะ ตอนนี้เพิ่นสิไปใส่เพิ่นคือใส่เสื้อผ้าแบบนี้ เพิ่นก็มีเวียกค่ะ เพิ่นก็พร้อมที่สิไปเพิ่นก็สิเอา กาแฟไปไว้กินนำ บ่ใส่ส่งอีกแหละ ส่งไว้ใส่อีกแหละเบื่อคนจัง ตอนนี้เป็นเวลานอนนะถ้าเอาจริงๆเนี่ย อุดนาลำปัดก็ไม่ สีส้มกาแฟ ยังบ่กินตอนนี้สีส้มไปไว้ในรถ กาแฟมะพร้าวมะพร้าว อีก15 นาทีก็ออกไปสถานีรถแล้ว กาแฟบักพร้าวหอมหอม หอมมากอ่ะ ได้กินจนติดใจเลยน่ะ ต้มน้ำก่อนรอสักครู่ มีคนไม่นุ่งผ้า อุ้ยหอมมากอ่ะ แต่ยังไม่กินนะ เอาไว้สำรอง เผื่อหิวมากๆ เสื้อเจ๊เอื้อยให้มามาแต่ได้ใส่ แขวนไว้จนลืม ไม่ได้ให้มาตอนรอบนี้นะ นานแล้วนะ จนเขาเศร้าฮิตแล้วเสื้อแขนบานๆ กล้วยเบรกแตกใส่อันเสาวรส กระดาษทิชชู่มีแล้ว กาแฟใส่เข้าไปแล้ว ตามด้วยน้ำ จบ เสบียงบนรถ เรียบร้อย พร้อมแล้วจ้า เสบียงบนรถ ตรวจสอบปลั๊กไฟ เหลือปลั๊กไฟ สิบ่เอา power bank ไปแบกและเจ็บนัก จะไม่เอา power bank ไปนะ จะเอาสายไฟไปชาร์จบนรถเอา แล้วก็มันชาร์จได้บนเรือมันมีที่ให้ชาร์จ จะเอาโทรศัพท์ไปสองเครื่อง แล้วก็กระเป๋าใบนี้ เตรียมเงินเหรียญไปลาว ไปหยอดตู้ มีเสี่ยใจดีให้บินเข้าบนเรือ <laughs> บอกหยอกไปสลัดพี่น้องไม่สีมันใส่กู พี่น้องก็สิว่ามึงอย่าดัดจริตไรหน่อย เพื่อเจออะไรของมึงอีกสิว่าเด้ โอ้ย สายใดเป็นสายใดเดี๋ยวนี้สมันหลายแท้ซักวิ่นเลยเด้ นี่ จะเอาซ้ายนี่ไปชาร์จบนเรือพกกับบนรถ จะเอา iPhone กับ ซัมซุงไป หัวเว่ยว่าน่าจะเอาไป แต่ถ้าเอาไปก็สิเล่นเกม ส่วนเสื้อกันหนาวมันต้องมีนะ ไม่มีไม่ได้นะ บอกก่อนนะ นี่เสื้อกันหนาวไม่ได้ อากาศมันไม่แน่นอน เสื้อกันหนาวตัวนี้ไป ส่งตัวนี้เขาว่าได้ใส่โดนแห้งพี่น้อง ตั้งแต่มาประเทศสวีเดนรอบที่สองมาอยู่ถาวร คุณมั่มบอกว่ามึงต้องซื้อกางเกงยีนไปไว้ใส่สวยๆซื้อมาสามสี่ตัวแม่ใหญ่เอาไปตัวหนึ่ง แม่ใหญ่เก่านะไปตัวหนึ่งแล้วก็ให้ลูกสะใภ้พ่อใหญ่นั่นตัวหนึ่ง ตอนนั้น เจ้าของเลยอยู่ตัวหนึ่ง สวยเนาะมันเป็นปักมือนะไม่ต้องพูดมาก เตรียมขึ้นรถแล้วค่ะ อีก15 นาทีก็ไปนะจ๊ะ